วิทยุครอบครัวข่าวเข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคนครับนะ ช่วงที่สองนี้เราก็จะเข้าไปพูดคุยกับทางด้าน ผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยกันนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เรียนบอกนะครับว่า เราจะเข้าไปพูดคุยกับ หุ้น ที่มองเห็นอนาคตที่ดูสดใสนะครับในอนาคตนะนะ นะก็คือบริษัทอย่าง ALL นะ เราก็ได้ต่อสาย ไปถึงคุณธนากรนะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ All Inspire นะครับหรือ ALL แล้วตอนนี้ก็ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณธนาธรครับธนากรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีวันเสาร์ครับ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับให้เกียรติรายการของเรามาพูดคุยกันนะให้ท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนนั้นได้รับรู้รับทราบเกี่ยวเรื่องของข้อมูลข่าวสารของบริษัทเนี่ยนะครับนะ ก่อนอื่นนั้นต้องขออนุญาตเรียนถามตรงนี้นิดนึงนะครับว่าตัวของ ALL นี่ ตอนนี้ประกอบธุรกิจหลักคืออะไรครับขอเริ่มต้นตรงนี้ก่อนกันละกันนะครับนะ
จริงๆเราประกอบธุรกิจหลักจริงๆก็คือเรียกว่าเป็นที่อยู่เรียกว่าเป็น
ครับ
total นะครับ
ครับ
ที่อยู่อาศัยหรือว่าที่อยู่อาศัยเป็นหลักนะครับก็คือเราประกอบด้วยทำธุรกิจที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับแล้วก็ทำทาวน์เฮาส์นะครับแล้วก็มีธุรกิจนะครับเป็นเอเจนต์ต่างชาตินะครับแล้วก็มี
อืม ครับ อืม
ธุรกิจนิติบุคคลด้วยนะครับเรียกว่าเป็น total solution นะครับ
อืม
ของ real estate นะครับเป็นเป็นเรียกว่าครบองค์ประกอบนะครับของการทำที่อยู่อาศัยนะครับก็คือทำทั้ง
อืมอืม ครับ
ทั้งบ้านทั้งคอนโดนะครับแล้วก็ดูแล นิติบุคคลนะครับทำบริษัทที่ดูแลหลังการขายแล้วก็เป็นรับจ้างขาย อสังหาริมทรัพย์ต่างชาติด้วยครับ
อืมครับ ที่ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเจอวิกฤตโควิดเข้าไปเนี่ยนะฮะ มีสถานภาพยังไงบ้างครับนะช่วงที่ผ่านมา
ครับ ก็เรียก ช่วง วิกฤตที่ผ่านมาก็คือเรียกว่าเราก็ได้ผลกระทบนะครับต้องเรียนอาจารย์ตรงๆนะครับเรียกว่า
ครับ ครับ
ต้องกระทบนะครับในไตรมาสหนึ่งนะครับเรียกว่ามีขาดทุนเล็กน้อยนะครับ
อืม
แต่ถ้ามองไตรมาสสองไตรมาสสามหรือว่าไตรมาสสี่เนี่ย
อืม
เราน่าจะกลับมาเรียกว่ากลับมาเป็นบวกนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีทั้ง
อืม
เรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ที่ช้าของชาวต่างชาตินะครับแล้วก็
อืม
มีโปรเจกต์ที่จะ โอนเรียกว่ามาค่อมมามาทางไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่มากกว่านะครับแล้วก็
อืม
เรียกว่าไตรมาส ที่กำลังที่จะถึงนะฮะไตรมาส สามสี่
สอง
เนี่ยก็จะมี
โอ้
สองสามสี่เนี่ยก็จะมีแนวราบเข้ามาเสริมเรียกว่าโอนกรรมสิทธิ์เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็มอง
อืม
เราจุดถึงเรียกว่าจุดต่ำสุดแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เราน่าจะลืมตาอ้าปากได้แล้วครับอาจารย์
ครับก็เท่ากับว่าเวลานี้เนี่ยผ่านไปสามเดือนแรก มีติ่งขาดทุนให้เห็นเนี่ยโชว์ให้เห็นบ้างนะครับแต่ถ้าหากว่ามองถึงไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่สามไตรมาสเนี่ย กำไรแน่ทั้งปีนี้กำไรแน่ๆ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับถูกต้องครับขอยืนยันว่าทั้งปีเนี่ยกำไรแน่นอนครับ
อืมอืม ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มมาตั้งแต่ไตรมาสสองเลยใช่ไหมครับ ตัวกำไรเนี่ย
ครับก็ทยอยเข้ามาสองแล้วก็สามสี่นะครับก็เริ่มเริ่มขึ้นเรื่อยๆครับและยิ่งเราเชื่อมั่นว่าถ้า
ครับ
รัฐบาลเปิดประเทศนะครับไตรมาสสี่น่าจะเป็นไตรมาสที่
อืม
เราน่าจะ มีต่างชาติเข้ามาทั้ง รายได้จากการที่เราโอนกรรมสิทธิ์ของเราเองแล้วก็ขายอสังหาริมทรัพย์ ต่างประเทศที่ได้คอมมิชชั่นจาก
อืม
developer รายอื่นๆด้วยนะครับ
ครับครับ
เข้ามาเสริม
ปีที่แล้วนี่เราเราเรากำไรเท่าไหร่ครับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยเรากำไรอยู่ประมาณสองร้อยกว่าล้านนะครับ
สองร้อยกว่าล้านนะฮะ
ครับ
ปีนี้คาดว่าจะกำไรมากกว่าสองร้อยล้านนะ
เราก็คิดคิดว่ามากกว่าครับปีนี้เพราะว่าเรามีอาจารย์
มากกว่านะอ่าฮะ
backlog
อ่า
backlog เราอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย กว่าล้านนะครับซึ่ง
โอ้ อืมอืม
ในเก้าพันห้าร้อย กว่าล้านเนี่ย พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ในปีนี้ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านนะครับ
โอ้
นั้นเราก็มองว่า
เกินเกินครึ่ง
ก็เป็นโอกาส ก็ก็ก็คิดว่าน่าน่าน่าจะโตน่าจะโตเยอะจากปีที่แล้วเลยครับ
น่าจะโตกว่าปีที่แล้วนี่ ทะลุเลยสิเอ่อเพราะว่าถ้าดูจาก backlog ของเราแล้วเนี่ยเก้าพัน นะเรา เราทำธุรกรรมไปแล้วเนี่ยห้าพันหกพันเนี่ยโหมันมันเกินครึ่งนะ อืมอืมอืม
ครับครับ ครับ
ครับนะ เอ่อถ้าถ้าหากว่าให้คาดคะเนดูจากจากสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ของการเติบโต ในปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยมันมันมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงกันครับ
เราก็คิดว่าถ้าเปรียบเทียบนะครับจากปีที่แล้วนะครับเรียกว่าการรับรายได้หรืออะไรเงี้ยก็น่าจะโตสามสี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละครับอาจารย์ครับที่จะโต
อืมห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับเพราะว่าปีที่แล้วเราก็
อ่าผมผมผมตั้งไว้ยอดที่สูงสุด
ครับก็คิดว่าก็ อ่าแล้วก็เราก็ยังมีโครงการอะไรที่เราจะเปิดปลายปีที่จะแนวราบที่เนื่องจากแนวราบมันเปิดแล้วก็พร้อมขายได้เลยก็จะรับรู้รายได้ด้วยที่เราไม่อยู่ในแพลนนะก็คิดว่าตัวนี้น่าจะมาเสริมไตรมาสสี่ได้ด้วยค่ะอาจารย์
อืม อืมแล้วก็ไปรอไปรอไปรอเอาทำกำไรปีหน้า ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพราะว่าเพราะว่าคุณคุณจะเริ่มไตรมาสสี่นะในการทำ
ใช่
ทำธุรกิจใหม่ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
ทำโครงการใหม่ขึ้นมาเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหกสี่ในปีนี้เนี่ย
ใช่
ไม่มีปัญหาแล้วที่จะต้องทำให้คิดปวดหัว นะฮะ
ใช่
ถ้าหากว่ามองดูว่าปีที่แล้วกำไรได้ถึงสองร้อยล้านนะฮะปีนี้เติบโตได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยอีก
ว่าเราเรา ใช่ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ เราตั้งเป้าไว้ ตรงแถวผมคิดในใจก็แล้วกันท่านผู้ฟังก็ไปคิดในใจก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ทำให้หายความกังวลเกี่ยวเรื่องของ ผลประกอบการนะที่ที่มันจะเกิดขึ้นในปีนี้ได้นะครับ
ใช่
แต่นี้ในเชิงรุกทางธุรกิจล่ะนะคุณธนากรนี่
ครับ
มองในแง่มุมไหนบ้างที่จะ ทำให้ธุรกิจเนี่ยมันเติบโตแบบก้าวกระโดดได้มันมี ในแง่ของเชิง ยุทธศาสตร์ในแง่ของ vision ที่จะต้องคิดนะยังไงกันบ้างครับ
เพราะว่าพอในช่วงนี้ครับเราก็เรียนรู้ในช่วงโควิดนะครับนอกจากเราทำอสังหาแล้วก็ได้เงินเยอะนะครับแล้วก็
ครับ อืม
พอลาโตก็โตดีนะครับ
อืม
เราก็มองว่านะครับเราน่าจะไม่ทำอสังหาแค่อย่างเดียวเราน่าจะมีอะไรที่เชิงที่เข้ามาเสริมธุรกิจนะครับในเรื่องของการที่จะเป็นตัวจะเป็นเทคโนโลยีหรืออะไรนะครับหรือว่า
อืม อืม
การมองหาธุรกิจใหม่ๆนะครับที่เราจะไป เรียกอะไรไปจับมือหรือไปทำอะไรที่ทำให้ มีรายได้เข้ามาแบบก้าวกระโดดอะไรเงี้ยฮะคืออาจจะไม่ได้ใช่แค่อสังหาอย่างเดียวครับน่าจะปีตัวอื่นเข้ามาเติมพอร์ตนะครับแต่ว่าขออุบไปก่อนครับอาจารย์
อืม ครับ อืม อืมอืมเพราะว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยนะคุณธนากรนะครับสิ่งที่นักลงทุนเขามองเห็นเนี่ยแล้วพวกเราก็พอมอง ออกกันเนี่ยนะฮะก็คือในแง่ของการร่วมธุรกิจการจอยธุรกิจการมองธุรกิจในรูป แบบสมัยใหม่ นะครับนะที่ที่จะขับเคลื่อนเดินไปเนี่ยทำให้
ใช่ครับ
ตัวของบริษัทเนี่ยมันเติบโตมีรายได้เข้ามาค่อนข้างที่จะมาก ผมเคยผ่านตานะแต่ไม่ได้อ่านรายละเอียดนะฮะ
ครับ
ผ่านตาไปเห็นข่าว ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์นะเกี่ยวกับเรื่องของ การที่ทางด้านอเนี่ยจะเข้าไป ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเกี่ยวเรื่องของบิตคอยน์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ตรงนี้มันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงอะครับนะขอขยายความนิดนึงครับ
คือจุดได้เปรียบของเราอาจารย์ก็คือใน สี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เรา
ครับ
มีบริษัทโบรกเกอร์ของตัวเองที่ขาย เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ต่างประเทศนะครับ
อืมอืม ครับ
ขายของอเองแล้วก็ ขายของ developer อื่นด้วยนะครับ
อืมอืม
ลักษณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีบริษัทลูกที่ดูแลหลังการขายนิติบุคคลด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังทำ
อืม
resale อะไรพวกนี้หรือปล่อยเช่าให้ลูกค้าด้วยนะครับนั้น
อืมอืม
ฐานลูกค้าเราเนี่ยจะมีทั้ง ต่างชาติก็ดีนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนไทยที่เป็นทั้งเช่านะครับแล้วก็
ครับ อืม
เราบริหารให้คนอื่นแล้วจะมี Database ตรงนี้ค่อนข้างเยอะอาจารย์นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเรามองว่าตอนนี้นะครับธุรกิจในเรื่องของการเรียกว่าโทเค็นแล้วกันนะครับที่
อืม
หรือว่า utility อะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่จะมา
ครับ
กำลังศึกษากันอยู่เนี่ยครับน่าจะมาต่อ เราน่าจะไปศึกษาหรือทำอะไรตรงนี้ที่ต่อยอดตรงนี้โดยที่เรามีจุดแข็งตรงนี้กว่าหลายๆเจ้าอยู่แล้วครับอาจารย์โดยเฉพาะ
อืม
ถ้าเกิดเรามองเรื่องโทเค็นที่เป็น โทเค็นที่เป็นอินเตอร์เยอะๆอะไรเงี้ยแล้วโดยที่ลูกค้าเราไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง
ครับ
นะครับ
อืมอืม
สิงคโปร์ไต้หวันหรือว่า
อืม
จีนแผ่นใหญ่เองก็ดีเนี่ย
อืม
ก็เรียกว่า
อืม
เรียกว่า เรียกว่าดิจิตอลเหรียญดิจิตอลเนี่ยเรียกว่าไปไกลกว่าประเทศเราแล้วค่ะอาจารย์ดังนั้นเนี่ย
อืมอืม
เราก็มองศึกษาเรื่องนี้อยู่ว่าเราจะต่อยอดตรงนี้ตรงที่จุดแข็งที่เรามีฐานลูกค้า
ครับ อืม
มากกว่าคนอื่นได้ยังไงครับโดยเฉพาะเป็นฝั่ง
อืม อืม
นะครับ
อืมครับผมอันนี้ก็เป็น vision เป็นมุมคิด ผมอ่านในอนาคตเนี่ยนะครับนะที่ที่จะเดินจะเดิน ไปในแนวทางนี้ด้วยเหมือนกันนะถ้ามันมีความเป็นไปได้หรืออย่างไรนะครับประมาณนั้นนะหันเข้ามาในเรื่องของธุรกิจ คอนโดนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
เห็นเห็นเห็นเขาบอกว่าทางด้านเรานี่ชำระ ดอกเขาเรียกว่าอะไรล่ะ หุ้นกู้ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับจริงๆปีนี้เราชำระหุ้นกู้ไปค่อนข้างเยอะนะครับเกือบเรียกว่าพันกว่าล้านแล้วนะครับแล้วก็
เออ อืม
ว่า เราก็ยังแข็งแกร่งนะครับโดยที่ใช้เงินสดเวียนนะครับโดยที่
อืม อืม
เรียกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่ออายุไม่อะไรนะครับก็เรียกว่าเราเราก็บริหารการเงินนี้ได้ดีนะครับแล้วก็
อืม
คิดว่า เหมือนที่บอกอาจารย์ไปนะครับปีนี้ก็ไตรมาสสอง
ครับ
สาม สี่เนี่ยก็น่าจะเป็นปีอะไรที่เรา take up ขึ้นมานะครับแล้วก็ปีถัดไปที่เปิดเปิดประเทศเนี่ยเราก็มองว่า
อืม อืม
อ๋อน่าจะน่าจะ และยังไม่รวมที่พูดกับอาจารย์ว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ ศึกษาธุรกิจใหม่ๆนะครับที่ต่อยอดนะที่จะโตให้ก้าวกระโดดเนี่ย
อืม
น่าจะทำให้อเนี่ย
อืม
ไปไกลเลยครับ
อืมอืมครับผมนะพอพอมองเห็นทิศทางหรือแนวแนวทางแล้วล่ะขอนะเวลาเรามีน้อยจริงๆคุณธนากรนะอีกหนึ่งนาทีคุณธนากรเนี่ยอยากจะฝากบอกอะไรท่านผู้ฟังท่านลงทุนบ้างครับเชิญเลยครับอีกหนึ่งนาทีครับ
ก็อยากฝากท่านนักลงทุนและก็ผู้ฟังทั้งหมดนะครับตอนนี้จริงๆอ่าจริงๆที่ให้สัมภาษณ์มานะครับก็อยากให้ความมั่นใจครับปีนี้นะครับก็อเราน่าจะเติบโตจากปีที่แล้วแน่นอนนะครับก็โตแน่นอน สามถึงสี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น backlog ที่มีอยู่นะครับแล้วก็โครงการที่เปิดเพิ่มนะครับแล้วก็ เราก็ยังมองหาธุรกิจใหม่ๆที่เมื่อกี้เรียนท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับที่จะมาเสริมพอร์ต รายได้ของ ALL เนี่ยก็อยากให้ความมั่นใจนะครับท่านนักลงทุนทุกท่านว่าเราอนาคตสดใสแน่นอนครับอาจารย์
ครับ ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธนากรอย่างสูงเลยนะครับนะมีโอกาสนะครั้งต่อไปเรามาคุยกันใหม่นะครับในช่วงเวลาอย่างนี้แหละครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านผู้ฟังครับนั่นคือคุณธนากรธนวริศนะครับนะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท All Inspire นะฮะก็มา พูดคุยกับเราแล้วก็สร้างมุมคิดมุมออกเอ่อมุมอ่าน นะให้เราไปต่อยอดนะครับนะกับการลงทุนนะในตลาดหุ้นนะ วันนี้สิ่งที่ได้มาจากการพูดคุยกับคุณธนากรก็คือ ความมั่นใจ ที่คุณธนากรให้ ว่าจากผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งเนี่ยอเนี่ยโชว์ผลประกอบการออกมาเนี่ยขาดทุน นะครับนะขาดทุน นะแต่ไตรมาสสองเนี่ย จะมีกำไร ล้างขาดทุนไตรมาสหนึ่งได้ แล้วก็ไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยนะ ก็จะมีกำไรโชว์ออกมาทั้งปีเนี่ย นะจะเติบโตได้มากกว่าปีที่แล้วที่มีกำไรอยู่ประมาณสองร้อยล้านเนี่ย จะได้เขาก็ประมาณการแบบเบื้องต้นขำๆ ก็คือว่านะประมาณสักนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณธนากรบอกเนี่ยนะครับนะ เราก็ไปคำนวณชวนฝันกันว่า ถ้ากำไรขนาดนั้นเนี่ย จาก สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมตีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่สูงกว่าสองร้อยล้านของปีก่อนนะมันจะเป็นอะไรยังไงนะ ก็ก็ลองไปคิดต่อยอดกันก็แล้วกัน ต้องเรียนท่านผู้ฟังนิดนึงครับก่อนพักเบรกเนี่ยนะครับบังเอิญ ผมกับทีมงานเนี่ยนะก็ตั้งห้องกลุ่มไลน์ขึ้นมาเพราะว่ามีทั้งท่านผู้ฟังท่านนักลงทุน นะที่ถามไถ่กันมาอยากจะรับข้อมูลเป็นเรียลไทม์นะ เรื่องราวข่าวสารแล้วก็มีการพูดคุยกัน นะในไลน์กลุ่มเนี่ยจะมีช่องทางไหนบ้าง ตอนนี้ผมก็สร้าง กลุ่มไลน์ขึ้นมาแล้วนะครับนะ ชื่อว่า Stock Alert นะครับชื่อว่า Stock Alert นะฮะ ท่านผู้ฟังสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มไลน์ Stock Alert เนี่ย ได้โดยผ่านเข้าไปบนเว็บไซต์เอ่อขอโทษเอ่อเข้าไปในใน Facebook ของผมก่อนก็แล้วกันนะฮะ เฟซบุ๊กของผมก็คือสิปกรเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะไปแปะ ตัวของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆโลโก้อะนะ ของของกลุ่ม ของกลุ่ม Stock Alert ไว้เนี่ยนะฮะแล้วท่านก็สามารถที่จะเข้าไปในช่องทางนั้นได้นะ ท่านไปหาดูในผมแปะไว้แล้วล่ะนะ ผมแปะผมวางไว้แล้วล่ะในในสิปกรขาวสะอาดเนี่ยนะนะบนบน Facebook นะครับนะแล้วเราก็เปิดสาธารณะไว้ท่านก็เข้าไปตรงนั้นแล้วก็เข้าไป เอ่อเข้าไปในกลุ่มได้นะเดี๋ยว วันนี้เนี่ยก็คงจะเข้าไปพูดถึงตัวของอ นะให้ฟังกันต่อกันแล้วกันว่าเราจะ คิดยังไงต่อในตัวของอนะฮะว่าราคาเขาควรจะ ไปในทิศทางไหนนะ ช่วงนี้พาท่านผู้ฟังไปรับฟังสิ่งน่าสนใจครับ